ครับวันนี้สิพา มาเที่ยวชมสวนนะครับ สวนเกษตรอินทรีย์ ปลอดสารพิษสารเคมีนะครับ มาเบิงสิเป็นสวนของผู้ใดนะครับ ตามนายชาติมาครับ วันนี้วันหยุดครับ เป็นเกษตรวันหยุด <laughs> ซุมือเป็นเกษตรมือถือครับ แต่ว่ามื้อนี้ขอเป็นเกษตรวันหยุดครับ อันนี้ จะเป็นแปลง แปลงหน้าของพี่สาวนะครับพี่สาวนายชาติ นะครับอยุติดกันกับทีนายชาตินี่แหละ มาเบิ่งว่าเราเห็นอหย่างเนี้ย เห็นปะ ปลูกต้นไม้ทางเข้าบ้านเข้าสวน อันนี้อยู่บริเวณบริเวณที่นาเลยครับเนี่ย เข้ามาอาจจะเออคือมีบ้านพักบ้านหยังครับ แม่นครับ เรามาเห็นบ้านพักอยู่นาครับ ติดกับที่นายชาติครับเห็นไหมครับ นี่ก็มีที่อยู่อาศัยนะครับ อาศัยเป็นที่รับที่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องครัว อ่าเราก็ปลูกอยู่ปลูกกินครับ บริเวณ รอบที่พักอาศัยครับ นี่ แนวอยู่แนวกินมีหลากหลายครับ มีมะม่วงอ่าเห็นว่ากำลังออกลูก บักฮุงบักฮุงพันธุ์ใหม่เลยครับเนี่ย <laughs> บักฮุงพันธุ์ใหม่ครับ พันธุ์อย่างเนี้ย <laughs> พันธุ์หน้าย่น <laughs> อันนี้ก็อะโวคาโดนะครับมีอะโวคาโด อันนี้ละมุดนะครับนะมีละมุด บักม่วง อันนี้คือเป็น แก้วขมิ้นป่ะ อ่า กำลังออกลูกสวยงาม
พี่ซื้อบักพริกเป็นตะหวานดีเด้อเมื่อบ้าน
นี่บักพริกบักพริกนี่ เห็นไหมพี่น้องบักพริก หวาน <laughs> นี่ปลูกอยู่ปลูกกินครับ อันนี้ สวนครัว กับสวนครัว มาเบิ่ง ว่าไปเย้าที่สามนายชาติเราเห็นอหย่างเนี้ย ที่ปกติแล้ว บริเวณนี้ก็ ทำนาครับ ฤดูฝนก็เฮ็ดนาปกตินี่แหละ แต่ว่าหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เราก็ได้มาทำการปลูกแนวอยู่แนวกินนะครับ กะเบื้องต้นกะกินในครัวเรือนก่อนนะครับนายชาติก็ได้ อานิสงส์จากเรานี่แหละได้อยู่ได้กินน้ำพี่สาวนะครับ <laughs> อ่าอันนี้จะเป็น ปักอือเนาะ ฟักทองอ่าภาษาไทยเอื่นฟักทองนะครับ แล้วก็มีนี่ แตงกวา แตงกวาก็ปลูกเพราะได้กินนะครับบ่ได้ฉีดสารพิษสารเคมีหยัง ยาฆ่าแมลงบ่มีนะครับเนี่ย เอากล้องอยู่พุ่นตัวเนี่ย <laughs> มาตามมาตากล้อง ตากล้องตามมาจะพาไปเที่ยวชม อันนี้แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมพันธุ์หยังไปเย้า เออกินนารี แตงโมก็ได้กินครับ ปลอดสารเคมีครับยาฆ่าแมลงบ่มีครับ โดยอาศัยน้ำหยดเนาะเนี่ยสายน้ำหยด เห็นไหมครับแตงกวา แตงกวาลูกอาจจะบ่สวยงามนะครับเพราะว่า บ่ได้ใส่ สารเคมีนะครับ เป็นแตงกวาปลูกแบบบ้านๆธรรมชาติครับ ลูกอาจหน่วยหน่วยอาจจะบ่ใหญ่นะครับบ่ใหญ่แต่ว่ารสชาติหวานกรอบนะครับ หวาน หวานกรอบ กินเลยครับ ไปบุญ อันนี้ขวดนี่ยังไงเจ้าเนี่ย
ขวดดักหนู
อ๋อขวด
ดักหนู
เห็นไหมครับ มาเบิ้งสาวสวนแตง นี่สาวสวนแตง <laughs> เก็บไปยังเนี่ยเก็บไปขายเก็บไปยัง
เก็บไปรับประทาน
อ๋อเก็บไปรับประทานเก็บไปกินนะครับ
เก็บไปฝากพี่ฝากน้องไปสิ
อ๋อฝากพี่ฝากน้องเนาะ แตงไทยนี่แตงไทยพี่น้อง
แตงอีหลี
<laughs> มีบักอือเนาะฟักทองเนี่ยแตงโม แตงกวาแล้วก็แตงไทย นี่สามอย่างแล้ว เดี๋ยวนี้มันยังเนี่ย
แตงไทย
อันนี้อ๋อนี่กับแตงไทยกัน แล้วนี่มันแก้ว มันแก้วพันธุ์ยังไงเจ้าเนี่ย
สีม่วงอ่ะ
สี
มันหวานญี่ปุ่น
สี อ๋อมันมันญี่ปุ่นเนาะ
อันนั้นอันนี้สีม่วงอันนั้นหัวสีเหลืองอ่อน
อ๋อนี่เหลืองอ่อนอันนี้ม่วง โดยใช้สายน้ำหยดนะครับพี่น้อง เนี่ยสายน้ำหยด ในการปลูกอยู่ปลูกกิน เจ้าของสวน พี่สาว สวัสดีครับไปเอาครับ สวัสดีครับ สวัสดีกล้องแน่นอน <laughs> นี่เจ้าของสวนครับปกติเรา
เดาเนาะ
อยู่แต่ไฮแต่นะเราบ่ได้เข้ากล้องเราเข้ากล้องเราอยากอาย แต่ว่าพี่น้องสิเห็นหลายคลิปแล้ว
เดาอีหลีวะ
<laughs> คลิปอยู่แล้วกับไปสอนปลากับนี่แหละครับพี่สาว <laughs> นี่โอ้ยมีอีกมีอีก มีอีกน้ำเสนอเนี่ย ถั่วดินเนาะ ถั่วดินหรือถั่วลิสงอ่านะครับ แล้วก็มีข้าวโพด ถั่วดินนี่ปลูกขายบ่
ปลูกกินแล้วก่อน
อ๋อปลูกกินโอเคนับแรกปลูกกิน
กินแล้วก่อน
เดี๋ยวกินกับยังพอได้ขายก็ขายเนาะ
แมน
โอเค ข้าวโพดเด้
ปลูกกับปลูกต้มนี่ล่ะมันว่าหลายปลูกอย่างละน้อยเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น
อ๋อ อ๋อปลูกอย่างละนิดละน้อยเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นมานะโอ้ดีครับ
เออ
เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยครับ
ย้ำยาก็พอได้กินพอหายาบ่ได้ซื้อเพิ่น
ครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่หรือข้าวโพดอิหยังเขาเอิ้น
อันอันนี้ข้าวโพดหวานอันอันสีเหลืองน่ะ
อ๋อข้าวโพดหวาน
อืม
อืมข้าวโพดหวาน แล้วนั่นเดี๋ยวนั่น ปอเทืองเนี่ย
พอเทือง
ปลูกไว้กินบ่
น้อยหนึ่ง
ปลูกไว้กินติปอเทืองน่ะ
ปลูกให้มันสวยงามพอได้ส้ม
อ๋อ ปอเทืองเนี่ยปลูกให้สวยงามครับเพราะมันปลูกไว้กินพะนะ
พอได้ส้ม
พอได้ชมเนาะ เออก็ดีครับปอเทืองดอกมันสีเหลืองเนาะ
ลงมาพอได้เห็น
อืมสวยงาม
ซื่นตาซื่นใจตัวพอพอบ่เมื่อย
ครับครับ เห็นป่ะครับอันนี้วิวลอยล้านเนี่ย เบิ้ง อันนี้เป็นแปลงเกษตรปลูกอยู่ปลูกกินเลี้ยวขึ้นไปทางเทิงครับ สิเห็นเอ่อ สิสิว่า เถียงหน้าหน่อยกับว่าแมนสิแมนว่าบ้านกับว่าแมน ต้องบอกว่าเป็นอย่างเป็นรีสอร์ทปะ
เป็นโฮมสเตย์
เออเป็นโฮมสเตย์ <laughs> เห็นว่าครับพี่น้องมันวิวงามดีเด้ เลี้ยวกันไปเห็นบ้านโอ้อันนี้ ปลูกอยู่ปลูกกินครับเป็นความฝันของหลายๆคนครับแต่ว่า ก่อนที่เฮ็ดจังซี่ได้ต้อง ต้องมีภูมิคุ้มกันคุ้มกันก่อนเด้ บ่แม่นว่าไปเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงกรุงเทพกรุงไทย อยู่ๆอยากกลับมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านมาเลยๆเนี่ยมัน มันก็ได้อยู่ แต่ว่าบางทีอาจสิลำบากจักหน่อยลำบากว่าเฮ็ดเกษตรอ่ะ
บ่
ติบ่ลำบากเล่นบ่ เอาเขาคือว่าคนคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากจ้ะนะ
คัน คันคนบ่มักก็ลำบาก
อ๋อกันคนบ่มักก็ลำบาก
แม่นแต่
กันคนมักเด้
คนมักมีแต่ม่วน
ติ แล้วที่เขาว่าไอ้คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากแม่นบ่
ลำบากแล้วเนาะคนขยันเนาะก็ลำบากแล้ว
<laughs>
มันบ่คือคนขี้คร้านเนี่ยอยู่ไสก็สำบายเด้คนขี้คร้านน่ะ
โอ้ย อืม นี่สิขี้คร้านซะบุ
เป็นคนขี้คร้านอยู่ไสก็สำบาย
เห็นว่าพี่น้อง เรามันไปเย้าเรามันครับเราขยัน ลำบากแล้วก็ทนได้อยู่
อันนี้ ลำบาก
อืม สะออน
ตื่นขึ้นมาก็อยู่นี่ละ
ครับ
ก็ก็แจ๊กแจ๊ก
อืม อันนี้ใส่ปุ๋ยยังเนี่ย
อันนี้
คืองามแต่
ใส่อัน สิบห้าสิ
อืม
สูตรเสมอ
โอ้สวยงามสวยงาม
อันนี้ก็เอาอันนั่นสิ
ปุ๋ยฉีดใบเห็นบ่
แม่นสีข้างใบ
อ๋อ ปุ๋ยทั้งใบเนาะ
สีขยายนี่ถ้าบางสีขยาย
ครับ
คู่กัน
พี่น้องครับอันนี้ปลูกอยู่ปลูกกินครับ เราบอกว่าเหลือกินกับขาย
อันดับแรกกินกินก่อน
กินก้อนดิ
เนี่ย
กินก้อนเราแจกน้องเนาะ
เออมันต้องกินก่อน
เออก็แจกพี่แจกน้องครับโดยเฉพาะน้าชาติกับมาอาศัยกินน้ำเล้านี่แหละ <laughs> เพราะว่าน้าชาติเป็นเกษตรมือถือ <laughs> ปลูกเองไม่ได้นะครับ
เกตามสั่ง
<laughs> เห็นว่าพี่น้อง บรรยากาศนี่วิวหลักร้อยล้านนะครับเนี่ย <laughs> ปลูกอยู่ปลูกกินครับมีเราอยู่เนาะกินทุกอย่างครับนี่ตั้งแต่ที่เห็นมาแถวแรก ฟักทองเนาะ
บักบักฟักแรกแถวแรกๆนะ
อ่ะบักฟัก
อันฟักเขียวนะ
ฟักเขียวบักต้นเนี่ยอ๋อบักต้น
เออ
เดี๋ยวต่อมาเป็นฟักทองอ่าบักอือ
บักอื้อบักอื้อ
เดี๋ยวต่อมาแตงโม
แตงกวา
แตงกวา
แตงอีหลี
แตงอีหลีแตงไทยแตงไทย
แตงกิน
เออแตงจริงเออแตงจริงบ้านเฮาครับแตงไทยแล้วก็มี มันแก้วเนาะ มันญี่ปุ่นอ่าแล้วก็มีถั่วลิสง ข้าวโพดนะครับอันนี้พี่พี่น้องมาเบิงน้าชาติพามาเบิงไอ้ เกษตรแบบพอเพียงนะครับกสิว่าพอเพียงกับแมน เพราะว่าเราเฮ็ดพอดีนะครับบ่ได้เฮ็ดหลายเกินไปนะครับเฮ็ดพออยู่พอกินกับแมน เหลือเราบอกแล้วว่าเหลือกิน กะจังแจกพี่แจกน้องกะกะขายจังซี่ไหมครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้น้าชาติเกษตรวันหยุดนะครับ พาพี่น้องมาเบิงสวนป่าเย้าหรือพี่สาวน้าชาตินี่แหละครับ ขออนุญาตลาไปก่อนครับพบพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ